นะครับในข้อที่ห้านะครับเขาให้ A C E O P T W นะครับเป็นเลขโดดที่ไม่ซ้ำกันนะทีนี้ปัญหามันนิดมีนิดหนึ่งตัว O กับเลขศูนย์นะมันคล้ายกันโอเคป่ะงั้นเดี๋ยวครูขอเขียนตัว O แบบมีเข่านิดนึงแล้วกันนะเพื่อจะหลีกเลี่ยงว่ามันจะไปเหมือนเลขศูนย์นะตัว O ของเราจะเป็นอย่างนี้เนาะมีเข่าเล็กน้อยมี apostrophe s <laughs> ไม่ใช่อ่ะโอเคพวกนี้เป็นเลขโดดที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับนะโดยเขาให้ค่าของบางตัวมาแล้วคือตัว P ตัว E ตัว T ครับนะแทนหกแทนเก้าแทนสองครับนั่นหมายถึงตัว P นั้นน่ะคือเลขหกตัว E คือเลขเก้าตัว T คือเลขสองเนี่ยเขาเขียนไว้เลย P E T แทนเลขโดดหกเก้าสองตามลำดับโอเคนะดังนั้นแสดงว่า cat บวก cow จะได้ P E T ก็คือจะได้หกร้อยเก้าสิบสองซึ่งไอตัว cat เนี่ย cat เนี่ยตัวสุดท้ายของมันก็คือตัว t เหมือนกันใช่ไหมแปลว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขสองด้วยถูกป่ะงั้นครูขอเปลี่ยนตัว t ตัวนี้เป็นเลขสองเลยนะโอเคครับเพราะฉะนั้นเราอ่านโจทย์ต่อก่อนนะครับเราอ่านโจทย์ต่อก่อนครูขอยกมือตรงนี้เขาบอกว่า cat ลบ cow เป็นจำนวนนับ cat ลบ cow เป็นจำนวนนับจำนวนนับหมายถึงจำนวนเต็มชนิดบวกการที่ cat ลบ cow จะเป็นจำนวนนับคือ cat ลบ cow เป็นจำนวนชนิดบวกเนี่ยแสดงว่าอะไร cat ลบ cow เป็นจำนวนนับแสดงว่า cat เป็นตัวตั้งลบด้วย cow แล้วผลลัพธ์มันยังออกเป็นออกมาเป็นจำนวนนับได้ ออกมาเป็นจำนวนชนิดบวกเนี่ย แสดงว่าตัวตั้งมันต้องเป็นยังไงกว่าตัวลบ
มากกว่าค่ะ
มากกว่าตัวลบ แสดงว่า cat ต้องมากกว่า cow เด็กๆครับลองเปรียบเทียบดูครับ หลักร้อยเป็นตัว C เหมือนกัน แต่หลักสิบไม่เหมือนกันแหละ ถ้า cat มากกว่า cow แสดงว่าเลขโดดตัวไหนต้องมากกว่า ต้องมากกว่าอีกตัวหนึ่ง เลขโดดอะไรต้องมากกว่าเลขโดดอะไร เจ้า cat กับเจ้า cow เนี่ย หลักร้อยมันเหมือนกันเห็นปะแต่จำนวน cat มากกว่าจำนวน cow แสดงว่าดูที่หลักร้อยเนี่ยมันตัวเดียวกันเลย แสดงว่าพอมาดูที่หลักสิบมันเป็นเลขคนละตัว โดยที่ cat มีค่ามากกว่า cow อย่างนี้แสดงว่า
เอต้องมากกว่าโอ
ใช่ ถูกต้อง A ต้องมากกว่า O นะครับตรงนี้งงๆอะไรเปล่าเราวิเคราะห์ตรงนี้เก็บไว้แล้วนะครับเขาอยากได้ผลลัพธ์ของ cat ลบ cow ที่เป็นไปได้ทั้งหมด แปลว่าเอ๊ะ cat ลบ cow อาจจะมีได้หลายแบบนะเอาทุกแบบเลยครับ เขาบอกว่าผลลัพธ์ของ cat ลบ cow ที่เป็นไปได้ทั้งหมดรวมกันเป็นเท่าใด ไม่รู้ละมันเป็นไปได้กี่แบบ เอาทุกแบบมาบวกรวมกันให้หมดงั้นเรามาเริ่มดูตรงนี้เนาะมาเริ่มวิเคราะห์ดูตรงนี้เนาะเด็กๆสังเกตที่หลักหน่วยจะได้ว่าไง มันจะได้ว่า สอง บวก W แล้วได้ สอง หรืออาจจะเป็น สอง บวกกับ W แล้วได้ สิบสอง กรณีหลังนี่เป็นไปได้ไหม สอง บวก W แล้วได้ สิบสอง นี่เป็นไปได้ไหม ไม่ได้ อันนี้เป็นไปไม่ได้แน่ๆ เพราะไม่งั้นเนี่ย W มันจะไม่ใช่เลขโดดนะใช่ไหม W มันจะเป็นสิบ มันจะไม่ใช่เลขโดด แต่อันนี้ สอง บวก W เท่ากับ สอง ยังเป็นไปได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า สอง บวก W เท่ากับ สอง จึงได้ ได้อะไรครับ สอง บวก W เท่ากับ สอง เพราะฉะนั้นจะได้อะไร อ่า ออกมามาแล้ว
สองบวกศูนย์เท่ากับสองค่ะ
เออ ก็คือได้ W เท่ากับอะไรครับ
ศูนย์
อืม
ศูนย์
ใช่ แปลว่าตัวอื่นจะเป็นศูนย์อีกไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าพวกนี้เป็นเลขโดดที่แตกต่างกันหมดเลยนะครับ คนอื่นหมดสิทธิ์เป็นศูนย์แล้วนะครับ งั้น สเต็ปต่อไปครับ สเต็ปที่สอง ขอย้อนกลับมานิดหนึ่ง สเต็ปแรกเนี่ยหลักหน่วยที่บวกกันเนี่ยมันจะเกิดตัวทดไหม สองบวกศูนย์เท่ากับสองแล้วมันจะเกิดตัวทดขึ้นไปหลักสิบไหม อ่า ไม่เกิดตัวทดขึ้นไปหลักสิบนะครับ ดังนั้นพอสเต็ปที่สองเรามาดูที่หลักสิบเราจะได้ว่าไง พาเพลินจะได้ว่าไงจ๊ะ เมื่อดูที่หลักสิบเราจะได้ว่า
เอบวกโอเท่ากับเก้า
อืม A บวกกับ O ต้องได้เก้า โดยก่อนหน้านี้เรารู้มาแล้วเนาะ ว่า A มากกว่า O โดย A มากกว่า O งั้นมันจะเป็นอะไรได้บ้างลองมาไล่กันดูเนาะ A เป็นเก้า O เป็นศูนย์ได้ไหม ได้ป่ะได้ป่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ เพราะ
ดับเบิลยู เป็นศูนย์ไปแล้ว
เออ เพราะ W เป็นศูนย์ไปแล้ว เราค่อยๆลดลงนะครับ งั้นถ้า A เป็นแปด O เป็นหนึ่ง จะมีอะไรขัดแย้งไหม
ไม่ค่ะ
อืม ได้ ทีนี้ จาก A บวก O เท่ากับเก้าเนี่ยนะครับ แสดงว่ามันไม่ส่งตัวทดขึ้นไปที่หลักร้อยด้วยถูกป่ะ จะไม่ส่งตัวทดไปที่หลักร้อย เขาบอกว่า A บวก O จะเป็นสิบเก้าเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะ นั้นในเมื่อหลักร้อยเนี่ยนะครับมันไม่เกิดการส่งตัวทดขึ้นไปนะครับ step สาม ที่หลักร้อยเนี่ยจึงได้ว่าอะไร ไม่มีตัวทดที่มาจากหลักสิบมา ที่หลักร้อยจะได้ว่า บุ๋มบิ๋มครับ ที่หลักร้อยบุ๋มบิ๋มจะได้ว่ายังไงครับ การบวกกันของหลักสิบไม่ได้ส่งตัวทดไปที่หลักร้อยนะครับ ที่หลักสิบบวกกันมันไม่เกิดตัวทด นะไม่ได้มีตัวทดส่งขึ้นมาที่หลักร้อย เพราะฉะนั้นการบวกกันของหลักร้อยเนี่ยมันคืออะไรบวกอะไรแล้วได้อะไร บอกซิ บิ๊กไอว่าไงคะ step สาม
ซีบวกซีได้หกค่ะ
อืม จะได้ว่า c บวกกับ c ตัวเลขตัวเดียวกันเนาะ บวกกันแล้วได้หก เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย c ต้องเป็นเลขอะไรครับ c บวกกับ c ได้หกแปลว่า c ต้องเป็นเลขอะไร สาม งั้นคนอื่นห้ามเป็นสามแล้วนะ ถ้าลดค่า a ลงมาอีก นะจากแปด หนึ่ง ซึ่งใช้ได้นะครับ ลดลงมาเป็นเจ็ด สองอย่างนี้จะใช้ได้ไหม a เป็นเจ็ด o เป็นสอง
ไม่ได้ค่ะ
เอ่อสาเหตุที่ไม่ได้เพราะอะไร
ตัวทีเป็นสองแล้วค่ะ
เออ T เป็นสองนะครับ ไม่ได้เพราะ T เป็นสอง งั้นครูลดลงไปอีก จะลดยังไงก็ตาม A ต้องมากกว่า O นะ หกกับสาม อย่างนี้ได้ไม่ได้ เออลองดูซิได้ไหม หกกับสามจะได้ป่ะ ไม่ได้เพราะ
ตัว P เป็นหกค่ะ
อืม งั้นเราลดลงมาอีก A ยังเยอะกว่า O อยู่นะตอนนี้ A เยอะกว่า O อยู่ เป็นห้ากับสี่ได้ไหม ติดขัดอะไรตรงไหนไหม
ได้ค่ะ
ได้นะครับตัวนี้ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ ลดอีกไม่ได้แล้วนะครับเพราะถ้าลดไปอีกเนี่ย A มันจะไม่มากกว่า O นะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ ที่น่าจะเป็นไปได้เนี่ยก็คือสองเหตุการณ์นี้นะครับ เหตุการณ์แรกก็คือ A เป็นแปด O เป็นหนึ่ง ตัว C เป็นเลขสาม ครับแบบที่สอง A เป็นห้า แล้วก็ O เป็นสี่ เพราะฉะนั้นเราจะหา cat ลบ cow นะครับ cat ลบ cow ของแต่ละแบบ ถ้าเป็นอันนี้ก็ต้องเป็น สามร้อยแปดสิบสองลบสามร้อยสิบ ถ้าเป็นอันนี้ก็เป็นสามร้อยห้าสิบสองลบสามร้อยสี่สิบ อันนี้ก็จะเหลือเจ็ดสิบสอง อันนี้ก็จะเหลือสิบสอง ตอนนี้ cat ลบ cow เกิดได้สองแบบ เขาบอกว่าให้หาผลบวกของ cat ลบ cow ที่เป็นไปได้ทั้งหมด ให้หา ผลลัพธ์ของ cat ลบ cow ที่เป็นไปได้ทั้งหมดรวมกันนะ เอาผลลัพธ์ของ cat ลบ cow ที่เป็นไปได้ทั้งหมดมารวมกัน ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง บวกกับ สิบสอง ก็เลยได้ แปดสิบสี่ งงๆอะไรไหมครับ